รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา CK News
วันนี้เราจะพาไปชมทุ่งดอกไม้งามกันที่จังหวัดลพบุรี ซึ่งเขาบอกว่ามีทุ่งคอสมอสหลากสีที่สวยงามตระการตาอยู่กลางหุบเขา จังหวัดลพบุรีขอเชิญชวนนักท่องเที่ยว ชมทุ่งคอสมอสบานกลางหุบเขาจีนแลอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี ที่กำลังบานสะพรั่งหลากหลายสีสวยงาม บนเนื้อที่กว่า 3 ไร่ โดยเจ้าของไร่คิดค่าเข้าชมผู้ใหญ่ 20 บาท เด็ก 10 บาท สำหรับในช่วงนี้ถือเป็นช่วงเทศกาลท่องเที่ยวในพื้นที่ของจังหวัดลพบุรี โดยเฉพาะเทศกาลดอกไม้บานสะพรั่ง อย่างทุ่งทานตะวันบานรับลมหนาวของจังหวัดลพบุรี ที่มีหลายทุ่งกำลังบานสะพรั่งสวยงามรอรับนักท่องเที่ยว เข้ามาเก็บภาพของธรรมชาติแบบสวยงามกันในช่วงนี้ ซึ่งในพื้นที่ของอำเภอพัฒนานิคมและพื้นที่อำเภอเมืองลพบุรี ทุ่งทานตะวันทุ่งแปลงสวยๆกำลังบานสะพรั่ง และวันนี้เราก็จะเป็นอีกทุ่งหนึ่งที่เราจะพาไปชม ซึ่งเราจะพาไปชมทุ่งคอสมอส ซึ่งวันนี้ทุ่งคอสมอส ที่กำลังบานอยู่นี้เนี่ยก็บานสวยงามไม่แพ้ดอกทานตะวัน ที่มีหลากหลายสีอยู่บนเนื้อที่ของชาวไร่อยู่ 3 ไร่นะครับ ที่บ้านหนองหอยตำบลโคกตูมอำเภอเมืองลพบุรี อยู่กลางหุบเขาจีนแลถือว่าเป็นพื้นที่ทุ่ง ที่สวยงามที่สุดของอำเภอเมืองลพบุรีเลยนะครับ ซึ่งทุ่งคอสมอสแห่งนี้เป็นไร่ของคุณนวลพยอม หรือนางสำเริงทองแผ่เจ้าของทุ่งคอสมอสบอกว่าทุ่งคอสมอสของตัวเองเนี่ยเพิ่งทดลองปลูกมาเป็นปีแรก ซึ่งลงทุนไปก็หลายหมื่นบาท โดยใช้น้ำบาดาลในการรดน้ำทำให้ปีนี้ได้ดอกที่ค่อนข้างสวยงามนะครับ มีดอกหลายสีที่บานอยู่ในขณะนี้รับลมหนาวมีทั้งสีชมพู สีขาว สีเหลือง สีม่วง และสีอื่นๆ อีกนะครับ ซึ่งจะบานตั้งแต่ช่วงเดือนพฤศจิกายนยาวไปถึงปีใหม่เลยนะครับ เพราะว่าทุ่งทานตะวันก็บานแล้ว ตอนนี้ทุ่งคอสมอสเองเนี่ยเพิ่งจะบานยังไม่ถึงอาทิตย์นะครับ เนี่ยครับดอกกำลังสวย สีสดใสเลยนะครับ ซึ่งขณะนี้นักท่องเที่ยว ก็จะมาเก็บภาพบรรยากาศกันนะครับ ซึ่งมาเก็บภาพของทุ่งคอสมอสแล้วเนี่ย มองไปทางไหนก็จะเห็นทิวเขานะครับ เป็นฉากที่ทำให้สวยงามในการเก็บภาพ ซึ่ง ในขณะนี้จึงขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวมาสัมผัสกันนะครับ ซึ่งยิ่งในช่วงเสาร์อาทิตย์นี้เนี่ยครับ ดอกคอสมอสจะสวยงามมากครับ เพราะกำลังจะบานเต็มที่นะครับทำให้มาเก็บภาพแล้วเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอน ซึ่ง ในช่วงนี้ถือเป็นช่วงที่ ดอกไม้ในลพบุรีหลายๆชนิดกำลังบานสะพรั่งสวยงาม ซึ่งนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบธรรมชาตินะครับ มาถ่ายทุ่งทานตะวันแวะชมทุ่งคอสมอส ซึ่งอย่างน้อยก็เป็นการอุดหนุนกลุ่มเกษตรกรที่ได้ปลูกลงมาเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้มาสัมผัสกับธรรมชาติที่สวยงามมาเก็บ ภาพกับดอกไม้ที่สวยๆเนี่ยนะครับ บรรยากาศของทุ่งคอสมอสของบ้านหนองหอยตำบลโคกตุมอำเภอเมืองลพบุรี ที่ตอนนี้เป็นที่นิยมอีกแปลงหนึ่งนอกจากทุ่งทานตะวันของจังหวัดลพบุรี ซึ่งมาแล้วเนี่ยได้สัมผัสความสวยงามแบบนี้เลยนะครับ นี่ก็คือทุ่งคอสมอสของไร่นวลพยอมนะครับ ซึ่งกำลังสวยงามบานสะพรั่ง ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวแวะมาชมกันครับ